สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาแนะนำว่าเต้นกันนะคะ เมื่อก่อนนั้นหนูเรียนภาษาอังกฤษว่าผลไม้นะคะแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนมาเรียนเต้นกันแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้หนูจะเต้นอะไรคะ
เต้นเพลงเต้นเพลงเต้นเพลง เต้น เต้นเต้นเพลงนักกีฬาสีค่ะ
โอเค แล้วหนูถืออะไรอยู่เนี่ย
วันนี้เพื่อนๆจะมาแนะนำว่าเต้นกันได้หรือเปล่าคะ แค่เอานี้มาพัดแล้วเราก็เต้นแบบนี้ค่ะ
โอ้โห เก่งจังเลยไหนเต้นยังไงนะเมื่อกี้ โอเค งั้นเดี๋ยวคุณ
เพื่อนๆแนะนำได้นี้คะว่าหนูมีรถสองคันแต่ว่าหนูมีจักรยานด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนนั้นพ่อซื้อนี้มาให้หนูก่อนแล้วพ่อก็ตัดนี้ให้
โอเคค่ะนะคะ
พ่อก็ซื้อนี้ให้หนูแต่ว่าไม่มีใครเอาต่อให้แต่ว่าหนูต้องใส่กระเป๋าเรียนด้วย
โอเค โอเค โอ้โห อะไรขนาดนั้นคะอ้าวจ้า
ก็มันเป็นสีชมพู
โอเคค่ะ แล้วหนูจะไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูจะเต้นเลยไหมคะ
เต้นเลย
อ่ะเต้นมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุณแม่จะเปิดเพลงให้นะคะ น้องฮันนาน เมื่อกี้ Good morning Good morning teacher ยังลูก
Good morning teacher.
Good morning น้องฮันนานโอเคนะคะ
Good morning น้องฮาน
โอเคจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เปิดให้นะ เดี๋ยวเปิดให้ฮันนานนะคะ เต้นยังไง
เดินฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์โยยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์ สู้ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่า
อ่ะ ซาซาปาตังกาปาตังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังกา
สู้สู้ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาแนะนำว่า มีใครบ้างนะคะในโทรทัศน์ มีผู้หญิงหรือว่าผู้ชายใส่ชุดสีดำนะคะแต่ถ้าหนูแต่งตัวชุดนี้เสร็จหนูจะเปลี่ยนชุดให้เร็วสวยมาก
โอเคค่ะ แล้วหนูจะเต้นเพลงอะไรคะ เพลงต่อไปเนี่ย
แม่จ๋า
ขาลูก
หนูจะแม่แล้วจะบอก
หนูจะเอาอะไรลูก
แต่เราจะมาเรียนรู้ ABC นี้กันก่อนนะแต่ว่า
อ๋อ
เรามาเต้นกันก่อนนะ
โอเค เอาอะไรก่อน เต้นก่อนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เปิดเพลงให้อีกเช่นเคยนะคะ โอเคไหมคะ มันดูออกกำลังกายนะ ร้องสิลูกร้องด้วย
ปิดแล้วไม่เห็นมา เดี๋ยวจิตจอยมือชา ยอมแพ้ค่ะ การดูย บนคิดถึงเข้าใจหรือเปล่า เรากินข้าวจะฮอตโมงเย็นเดี๋ยวตั้งกลายเป็นแบบนี้ แกตอนนี้ มัดเลย เราจะโทรกลับนะ เราแล้วว่าเป็นเพียงคนอื่นจะ สีแต่ละจะที่ เขาพูดมาได้
เก่งมาก อ้าว
แฟนมึงคอพับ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 แฟนมึงคอพับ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 รีบ หนีหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหเพราะจัง อ้าว
นดนดนดเสียงดังตับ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  มารับบอเดอ ได้เดียวกัน จ้าแล้วก็โซดาขอพับจ้าแล้วก็โซดาขอพับพับพา ตอนนี้ พับพา
อ้าวอ่ะ โอ้เก่งจังเลยลูกอ้าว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 
แล้วทำไมไม่กลับ ในหนา เดี๋ยวติดจนมือชา ไม่รู้อะไรยังไง คิดถึงเข้าใจหรือเปล่า กินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น
<laughs> เก่งจัง
ตั้งกลายเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไล่ทางนี้ทาง
อ้าวไปไหนคะ ไปไหนแล้วลูก ไม่เอามานี่ก่อนเร็ว
เป็นเสียงคนอื่นใจ ดีแต่แล้ว เขาพูดมา
อ้าว
ได้ แฟนมึงขอพับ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 แฟนมึงขอพับ พับพับพับ อย่าหลับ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 ไม่เลยเหลือเลย มึงขอพับ not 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 แฟนได้สตับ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 รีบมารับบอล เดี๋ยวกัน ขอพับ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 แฟนมึงขอพับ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 รีบไม่เหลือหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย มึงขอนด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 แฟ เงินคนตับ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 รีบมารับโบ เสียกัน
เก่งจังเลย โอ้โห ออกกำลังกายแข็งแรงนะคะลูกอะทำยังไงอะ อะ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 โอ้ย อะอะ โอ้โห ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย โอ้โห คอพับเลยนะเนี่ย <laughs> พอแล้วลูกพอแล้ว
ผมยุ่ง เพื่อนๆนะคะ ที่ดูช่องหนูแล้วกดติดตามมาให้หนูด้วยนะคะ ที่หลังไปดูช่องน้องฮานานหน่อยนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ